สวัสดีครับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องผศ บี ที ชาแนล วันนี้เป็นวันสงกรานต์ มาสรงน้ำหลวงพ่อรวยที่วัดตะโกจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เนื่องในวันสงกรานต์เราได้ข้อคิดอะไรบ้าง ไปฟังธรรมะจากสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์หลวงพ่อประยุทธ์ประยุทโตกันครับ
วันนี้ก็มาพบปะกับพระกับโยมอีก ตามวันเวลาที่รู้กันก็คือ วันพระอุโบสถ วันนี้ก็เป็นวัน ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนห้าถูกไหมครับ ก็ คือ เข้าไป เท่าไหร่หนึ่งเดือน ของฤดูคิมหัน บอกไว้แล้วว่า ตอนนี้เราได้ย่างเข้าคิมหันตฤดูคือฤดูร้อน ตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำเดือนสี่เป็นต้นมา เพราะฉะนั้นถึงแรมถึงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนห้า เวลาของฤดูร้อนก็ผ่านไป ครบหนึ่งเดือน ในระยะเวลาที่แล้วมาไม่นานนี้ ญาติโยมประชาชนก็สนุกสนาน กับเทศกาลสงกรานต์หลายวันผ่านไป แต่คิดว่าคงไม่ได้มีแต่ เพียงความสนุกสนานอย่างเดียว ก็คงจะได้บุญกุศลด้วย โดยเฉพาะบุญกุศลที่ อย่างน้อยที่เป็นไปตามวัฒนธรรมประเพณี ก็คือความมีใจปรารถนาดีต่อกัน อยากให้คนอื่นได้ความร่มเย็นเป็นสุขด้วย จึงได้นำน้ำ มารดมาสาดมาอาบให้กัน ในฤดูนี้ในช่วงเวลาที่เรียกว่าเทศกาลสงกรานต์นี้ อันนี้ก็คือความหมายที่คิดว่า ค่อนข้างแท้จริง ของสงกรานต์ที่วัฒนธรรม จะเรียกว่าได้สร้างกันขึ้นมา แล้วก็อย่าให้ความหมายนี้หายไป เพราะถ้าเหลือแต่เรื่องความสนุกสนานอย่างเดียว บางทีมันเลยไปมันกลายเป็นเรื่อง บาปไปก็มีเป็นบาปเป็นอกุศล เพราะนั้นสนุกสนานของเดิมเนี่ยก็พ่วงมา กับเรื่องของ ประเพณีที่ดีงามที่ บรรจุ เอาธรรมะ หรือบุญกุศลเข้าไว้ ความปรารถนาดีนี้ ที่เป็นบุญเป็นกุศลก็โยงไปถึงธรรมะ มีความหมายที่เราจะต้องมาคิดพิจารณานำมาใช้ปฏิบัติ ให้เป็นประโยชน์แก่ชีวิตแก่สังคม นี่สงกรานต์เนี่ยอย่างที่บอกแล้ว เป็นเรื่องของกาลเวลา ตามศัพท์ก็แปลว่าก้าวไปสงกรานต์แปลว่าก้าวไป เป็นการก้าวไปของดวงอาทิตย์หรือตะวัน ถือกันมา ตามหลักของดาราศาสตร์สมัยเก่า ก็คือว่า ดวงอาทิตย์ก้าว จากราศีหนึ่งไปอีกราศีหนึ่ง ราศีก็คือกลุ่มดาวนั่นเอง ก็ เดือนที่แล้ว มีนาคม ก็เป็น กลุ่มดาวหรือราศีมีนที่มาเป็นมีนาคม ก็ กลุ่มดาวนั้นพอสิ้นเดือนมีนาคม ดวงอาทิตย์ก็ก้าว มาสู่ราศีใหม่คือราศีเมษ ก็เป็นเดือน เมษายนแปลว่ามาถึง คำว่าอายนนะปามาถึง มาถึงราศีเมษหรือราศีกลุ่มดาวรูปแกะ เนี่ยก็เป็นเรื่องของฤดูกาลและเรื่องดวงตะวันดวงอาทิตย์ ซึ่งเป็นดวงดาวสำคัญยิ่งใหญ่ ในการกำหนดความเป็นไปของ ธรรมชาติสำหรับมนุษย์นะที่มนุษย์ได้ใกล้ชิดแล้วมันก็เลยมีผลต่อชีวิตต่อสังคมมนุษย์ไปด้วย ก็แค่ว่าย้ายราศีนั่นเอง ดวงดาวดวงอาทิตย์ก็ย้ายราศีจากราศีมีนมาเป็นราศีเมษ แต่ที่จริงดวงอาทิตย์ก็ย้ายราศีทุกเดือนแหละเดี๋ยวเดือนหน้าก็ย้ายราศีเมษ ไปเป็นราศีพฤษภย้ายทุกเดือนแต่ละเดือนก็เรียกว่าสงกรานต์ สงกรานต์ก็แปลว่าก้าวไป ของดวงอาทิตย์ดวงตะวันสู่ราศีใหม่ หรือกลุ่มดาวใหม่ ก็เลยแยกแปลกันว่าย้ายก็ก้าวไปจาก ราศีนี้ไปราศีโน้นก็เป็นการย้ายราศี ก็เลยแปล สงกรานต์ว่าย้ายย้ายราศี นี่ย้ายราศีทุกเดือน แต่ละเดือนก็เรียกว่าสงกรานต์ทั้งนั้นแหละ ทีนี้ย้ายไปครบ สิบสองเดือนก็จบรอบหนึ่งจะขึ้น รอบใหม่ ก็เลยถือว่าเป็นสงกรานต์ใหญ่ ครบ หนึ่งปีคือสิบสองเดือน ก็เรียกว่ามหาสงกรานต์เราก็จับเอาที่ว่าครบรอบครบรอบปีที่ก้าวจากราศีมีนไปราศีเมษ แล้วก็เรียกว่ามหาสงกรานต์ ความจริงที่ถูกต้องเราก็เรียก สงกรานต์ตอนนี้ว่ามหาสงกรานต์ ทีนี้ ปัจจุบัน ก็แทบไม่มีใครพูดถึงสงกรานต์เดือนอื่นแล้ว ก็เลยมาเหลืออยู่สงกรานต์ใหญ่ มหาสงกรานต์เนี่ย เรียกยาวไปก็เลยเรียกง่ายๆว่าสงกรานต์พอ ก็รู้กันไปนะว่าสงกรานต์ในที่นี้หมายถึง สงกรานต์ใหญ่หรือมหาสงกรานต์ที่ย้ายจากราศีมีน ไปราศีเมษเป็นอันว่าครบปี ครบปีแล้วก็ จัดงานสนุกสนานกันด้วยความหวังดีว่าเป็นฤดูร้อน ก็เอาน้ำมารดมาสาดให้กันนั่นก็คือแสดงความปรารถนาดีมีน้ำใจนั่นเอง ก็เป็นการทำเพื่อผู้อื่น ให้ผู้อื่นมีความสุขจึงเป็นบุญเป็นกุศล แต่ว่าถ้าคิดผิด มันก็จะกลายเป็นว่าเอาแต่ความสนุกสนาน เพื่อความสุขของตนเอง ถ้าหากคิดอย่างนี้ วัฒนธรรมก็เริ่ม วิปริตผันแปรแล้ว เพราะนั้นก็ต้อง คิดให้ดีด้วยว่าเมื่อเรา อยู่กับวัฒนธรรมประเพณีแล้วก็การเวลาที่เราจะต้อง ประพฤติปฏิบัติต่อไปเนี่ยเราจะดำรงรักษาความหมายที่แท้จริงความถูกต้องความดีงามไว้ให้แก่ชีวิตและสังคมได้อย่างไร อันนี้ก็เป็นบทที่จะพิสูจน์ ชีวิตและสังคมของเรา แล้วเวลานี้ก็อย่างที่บอกเทศกาลสงกรานต์ก็ผ่านไปแล้ว แต่ว่าบอกแล้วว่าสงกรานต์นี่ก็คือ ก้าวมาสู่ ปีใหม่ เพราะฉะนั้นที่จริงก็ปีใหม่ไม่ได้ผ่านไป เทศกาลสงกรานต์ผ่านไปแต่ปีใหม่ที่เราก้าวมายังใหม่อยู่ เนี่ยเราเพิ่งก้าวมาเดี๋ยวเดียวแหละ เรายังจะต้องก้าวไปอีกนานทีเดียว อีกสิบเอ็ดเดือนครึ่งหรือเกือบครึ่ง นั่นก็มาดูว่าโอ้สงกรานต์นี่มีความหมายสำหรับเราเยอะ ก็สงกรานต์บอกแล้วว่าก้าวไป นี้สำหรับ ดวงดาวคือดวงอาทิตย์ก็ย้ายราศีอย่างที่บอกเมื่อกี้แล้ว ทีนี้คนเราก็ควรได้คติอันนี้จากการ ก้าวไปย้ายราศีของดวงอาทิตย์เนี่ยมานึกถึงชีวิตของเราด้วย เมื่อการเวลาเมื่อดวงอาทิตย์ก้าวไปเปลี่ยนวันเวลาปีใหม่ก็คือการเวลาก็ก้าวไป เมื่อการเวลาก้าวไปเนี่ยชีวิตของเราก็ก้าวไปด้วย เด็กก็เติบโตขึ้น แล้วก็ ผู้ใหญ่ ก็ชักจะแก่ลง เนี่ยก็เป็นไปตามกาลเวลาเป็นไปตามหลักที่เรียกว่าอนิจจัง นะไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่ดับไปอะไรเนี่ยหมุนเวียน กันไป เป็นเรื่องที่เอาเราจับเอาจุดที่ดีที่ใช้ประโยชน์ได้ก็คือความหมายที่ว่าก้าวไปเนี่ยแปลว่าตอนนี้ การเวลาก้าวไปเราก้าวไปในปีใหม่ ยังไม่จบ ปีใหม่เพิ่งก้าวมาได้นิดเดียวเราจะต้องก้าวไปในปีใหม่อีกยืดยาว เราก็เอาความหมายนี้มาใช้กับตัวเรากับชีวิตของเราและสังคมของเรา ว่าต่อไปเนี้ย เราจะก้าวไปกันไปอย่างไรให้ดีเพราะคำว่าสงกรานต์เนี่ยที่แปลว่าก้าวว่าย้ายเนี่ย ถ้าแยกศัพท์แปลให้เข้ากับความหมายที่มนุษย์ควรจะต้องการ ก็บอกสงกรานต์มาจากกรานต์แปลว่าก้าวสังแปลว่าดีหรือพร้อม สงกรานต์ก็แปลว่าก้าวไปด้วยดีแล้วก็พร้อมก็ก้าวไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นก็ถึงสงกรานต์นี้เราจะก้าวไปปีใหม่ เราจะก้าวไปในการเวลาแห่งปีใหม่ ก็มาชวนกัน ก้าวไปด้วยดีด้วยกันนะ ก็หมายความว่าชีวิตแต่ละคนก็ก้าวไปได้ดี และเราก็มาชวนกันก้าวไปด้วยกัน ทั้งทั้งครอบครัวทั้งชุมชนทั้งสังคมเนี่ย ก้าวไปด้วยดีด้วยกัน จะก้าวไปอย่างไรจะไปด้วยดีด้วยกัน เนี่ยคติการเวลาเราก็ฟังกันไปแล้วพระนี่ก็จะพูดบ่อย บอกการเวลาหรือพระกาลนะ โบราณเรียกการเวลานี้เป็นพระกาล กาโลคสติภูตานิสัพพาเนวะสหัตนาแปลว่าพระกาล ย่อมกลืนกินสรรพสัตว์พร้อมกันไปกับตัวมันเอง การเวลาก็กลืนกินตัวมันเองก็คือพระกาลเนี่ยท่านกินตัวมันไปเดี๋ยวหมดไปหมดวันหมดคืนหมดเดือนหมดปีไปเงี้ย กินตัวเองไปพร้อมทั้งกลืนกินสรรพสัตว์ไปด้วยนะ ที่จริงกลืนกินสรรพสัตว์พร้อมกันไปกับตัวพระกาลเอง เพราะนั้นก็พระกาลเนี่ย ก็แปลว่ากลืนกินพวกเรา ทีนี้ในเมื่อพระกาลกลืนกินเราไป เราจะทำยังไงถ้าเราขืนช้าก็หมดเปล่าพระกาลค่อยๆกินเราไปเดี๋ยวก็หมดชีวิต เราทำไงพระท่านสอนไงท่านบอกเราก็ต้องกลืนกินพระกาลบ้างว่างั้นนะเออพระเนี่ยท่านสอนให้กินพระกาลนะ กินยังไงอ้าว พระกาล กินเราเราก็ย่อยออกมา เข้าสู่ระบบของธรรมชาติใช่ไหม อพอหมดชีวิตนี่ก็ ย่อยเข้าไปอยู่ในดินน้ำลมไฟอะไรไปตามกระแสปัจจัยการนั่นแหละ ทีนี้เรากินยังไงเราก็อย่าให้เวลาผ่านไปเปล่าสิเราก็กินพระกาลบ้าง กินพระกาลแล้วก็ย่อยออกมา ย่อยออกมาเป็นผลงานสร้างสรรค์ เป็นความดีงามความเจริญพัฒนาการพัฒนาชีวิตความเจริญก้าวหน้าของสังคมเนี่ย ถ้าใคร สามารถ ทำให้การเวลา เกิดความหมายเป็นความเจริญงอกงามก้าวหน้าเป็นผลสำเร็จการสร้างสรรค์เป็นต้นก็เรียกว่ากินพระกาลเป็น <laughs> คือกินแล้วก็ย่อยออกมาดีย่อยออกมาก็เป็นความดีงามความเจริญก้าวหน้าเพราะนั้นเราต้องแข่งกับพระกาลเลยท่านสอนไว้ เอาแล้วนะแปลว่าตอนนี้โยมได้คติแล้ว ทีนี้เราจะกินการเวลาย่อยมาให้เป็นประโยชน์ยังไงเราก็มีคติพระท่านสอนไว้แล้วอย่างที่ย้ำบ่อยๆอโมคังที่วสังกยิราอเปนะพหุเกนวาแปลว่า เวลาแต่ละวันอย่าให้ผ่านไปเปล่าไม่มากก็น้อยให้ต้องให้ได้อะไรบ้าง ถ้าอย่างนี้ โยมก็กินการเวลาแล้วก็ย่อยออกมาดีเลยเป็นผลดีแก่ชีวิต กินการเวลาเป็นนะกินออกมาแล้วให้มันได้เวลาแต่ละวันอย่าให้ผ่านไปเปล่าไม่มากก็น้อยต้องให้ได้อะไรบ้าง บางคนก็คิดเป็นได้ทรัพย์สินเงินทองบางคนก็คิดเป็นได้การงาน ได้กิจการงานได้ความเจริญก้าวหน้าได้การศึกษาได้สติปัญญาได้คุณธรรมได้ความสุขได้การบำเพ็ญประโยชน์แก่ผู้อื่นช่วยเหลือกันทำให้ครอบครัวสังคมอยู่ร่มเย็นเป็นสุขเจริญก้าวหน้าแล้วเนี่ยทำไปได้เยอะแยะหมดเลยเวลาแต่ละวันจะให้ผ่านไปเปล่าไม่มากก็น้อยต้องให้ได้ไปอะไรบ้าง อย่างน้อย ตอนกลางคืนก่อนจะหลับไปเคยบอกไว้เสมอบอกว่าเออวันนี้แย่จริงไม่เห็นได้อะไรท่านบอกว่าไม่หมดโอกาสวินาทีสุดท้ายก่อนหลับให้ยิ้มกับตัวเองได้นะ เออยิ้มก็คือทำใจให้สดใสร่าเริง พอใจสดใสเบิกบานก็ได้ได้แล้วได้จิตใจที่ดีงามได้จิตใจที่เป็นบุญเป็นกุศลได้จิตใจที่เป็นสุขวันเวลานั้นก็ไม่เสียเปล่าพัฒนาจิตใจขึ้นมาแล้ว เอาแล้วนะนี่รู้จักใช้เวลาเป็นอันว่า ถ้าเราเอาสงกรานต์มา ปฏิบัติให้ถูกต้องตามความหมายอย่างนี้ ก็จะมีประโยชน์มากก็คือเป็นคติเรื่องของการเวลานั่นเอง เป็นอันว่าให้ทุกท่านเนี่ยก้าวไปกับการเวลา จะว่าแข่งเวลาหรืออะไรก็ได้แต่ว่าใช้เวลาให้เป็นประโยชน์กินการเวลาย่อยออกมาให้เป็นสิ่งที่ดีงามเป็นความสุขความเจริญนะ นี่ในการที่จะก้าวต่อไปเนี่ย ทุกคนควรจะมีความพร้อมในตัวเตรียมพร้อมไว้ ที่ผ่านมาเนี่ยได้พูดถึงธรรมะหลายหมวดและ วันนี้ก็เอามาใช้เป็นพื้นฐาน สำหรับเตรียมตัวให้พร้อมในการที่จะก้าวไป เอามีอะไรบ้างที่ได้พูดมาเนี่ยที่โยมควรจะมีความพร้อม ถ้ามีความพร้อมอย่างที่พูดต่อไปเนี่ยทีนี้ละก้าวไป ได้ผลจะย่อยพระการออกมาได้สำเร็จแน่ คราวที่แล้วได้พูดหนึ่งให้ได้สบายทั้งเจ็ด สบายทั้งเจ็ดก็สำรวจตัวเองสิได้ไหม หนึ่งอุตุสบาย มีดินฟ้าอากาศสิ่งแวดล้อม แต่ที่ เช่นว่าธารน้ำไหลสายลมแสงแดดอากาศบริสุทธิ์สดชื่น อุณหภูมิที่ไม่หนาวเกินไปไม่ร้อนเกินไปอะไรเนี่ยรวมแล้วเรียกว่าอุตุ อุตุ อุตุสบายถ้าอุตุมันเอื้อต่อชีวิตของเราเนี่ยก็เรียกว่าอุตุสบายได้อันที่หนึ่งแล้วนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องช่วยกันเนี่ย เราอยู่จะไปอยู่แบบเรื่อยเปื่อยนะต้องดูด้วยว่าเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตของเราดีได้หรือเปล่าเริ่มต้นอุตุสิ่งแวดล้อม สภาพดินฟ้าอากาศเนี่ย อันนี้จะเตือนให้เราต้องรักษาไว้ให้ดีเพราะมันเป็นทุนเบื้องแรกเลย เป็นสภาพแวดล้อมที่รอบล้อมรอบตัวเราอยู่เราต้องอาศัยมันอยู่กับสิ่งแวดล้อมอุตุตลอดเวลาเลย ท่านยังมีคติพระองค์หนึ่งบอกว่าปัทมวสันโตสุโขอุตุว่างั้น
ก็แค่คอพอลูก
แปลว่าอะไรแปลว่าแรกเริ่มฤดูวสันต์เนี่ย
ที่คอนะที่คอไม่ต้องขึ้นถึง
ก็
ถึงเสียง
อุตุเอาเป็นสุขนะ แรกฤดูวสันต์เนี่ย ดินฟ้าอากาศ